แนวทางฮานอยพิเศษครับผม ประจำวันที่ 24 ธันวาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้วิ่งรูด1ครับผมตัวเน้น 13 กับ 18 นะครับ วิ่งรูด1ครับผมเน้น 13 กับ 18 รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เย่ครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงท่านกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม ก็สรุปผลของเมื่อวานนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยพิเศษนะครับ 23 ธันวาคม 2568 นะครับผม เมื่อวาน3ตัวบนออก 110 ครับผมกับ2ตัวล่าง 18 นะครับผม ก็เจาะไม่เข้านะครับผมได้วิ่งรูด1ครับผม วิ่งรูด1ล่างบนนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยพิเศษครับผม 24 ธันวาคม 2568 นะครับ สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูด1ครับผม วิ่งรูดเป็น1นะครับ4ตัวครับผม4ตัววันนี้ครับผม6318ครับผม ต่อไปก็จะเป็น3ตัวนะครับผม2ตัวเด่นแล้วก็2ตัวกันนะครับ เราก็จะเอา4ตัวนะครับผม6318ครับผมมาตัดนะครับตัดหน้าตัดหลังให้เป็น3ตัวนะครับผมแล้วก็ตัดอีกครั้งนึงให้เป็น2ตัวเด่นกับ2ตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูด1ครับผม4ตัว6318นะครับก็จะตัด3ตัวได้631ครับผม631กับ318นะครับผม2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวเด่นวันนี้ครับผม13ครับผม16ครับ แล้วก็18ครับผม13 16แล้วก็18นะครับผมส่วนตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะได้36ครับผม38ครับ แล้วก็68นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม 24 ธันวาคม 2568 นะครับผม วันนี้ได้วิ่งรูด1ครับผม วิ่งรูดเป็น1นะครับ4ตัวครับผม6 3 1 8 3ตัว6 3 1กับ3 1 8ครับผม วิ่งรูด1นะครับ4ตัว6 3 1 8 3ตัว6 3 1กับ3 1 8ครับผม2ตัวเด่นนะครับ13 16 18ตัวกันเป็น36 38แล้วก็68ครับผม อีกครั้งนะครับผม2ตัวเด่นนะครับ13 16 18ตัวกันเป็น36 38แล้วก็68ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผม สำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นที่13ครับผม13กับ18นะครับสำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่13กับ18ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม ผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยพิเศษในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ